เราจะแก้ปัญหาอะไรง่ายๆในชีวิตประจำวัน นะครับที่ที่มันมันคมมันมีความคมของมันนะครับ เราก็อาจจะลบเหลี่ยมลบมุมด้วยตะไบนะเรื่องของการระบายอากาศก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะ อันนี้เป่าเข้าความร้อนก็กระจายอยู่ข้างในนะ เกิดการขัดของกลไกภายในนะครับทำให้ พัดลมตัวนี้พังไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันแล้วก็จะใส่พัดลมตัวใหม่เข้าไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ DIY style Lukhuak Dondang นะครับวันนี้เรามาดูกันว่าเราจะแก้ปัญหาอะไรง่ายๆในชีวิตประจำวัน ก็ วันนี้ผมมี คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ยี่ห้อ ASUS นะครับรุ่นนี้ใช้มา เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะครับถือว่าใช้คุ้มใช้ทนใช้นานนะเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนตัวนะครับที่ใช้แล้วก็ ซื้อมานานมากแล้วแต่มีปัญหานะครับปัญหาเรื่องความร้อนนะ มีปัญหาเรื่องความร้อนสะสมภายใน นะ ASUS เค สี่ ห้า ศูนย์ นะ ใช้ทนถือว่าเป็นเป็นคอมพิวเตอร์ถือว่าใช้ได้เลยใช้ทนมากนะ สิ่งที่ ขอเล่าประวัติก่อน มี ปัญหาก็คือ ร้อนจนจับ ร้อนจนจน เอามือจับนี่แบบ โอ้ถือว่า สามารถ ย่าง เนื้อย่างปลาได้เลยนะ ขนาดนั้นเลยนะ แล้วสิ่งที่ผม ทำการแก้ปัญหาเบื้องต้น ก็คือ ผมใช้ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือ เป็นบาโว ที่เป็น บาวเวอร์ที่เป็นดูดออกนะเป็นเป็นเป็นพัดลมดูดออกอ่า suction blower นะ ก็คือ เอาความร้อนภายในดูดดูดความร้อนออกมานะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับราคาประมาณ สองถึงสามร้อย นะหาหาซื้อ ตามตลาดนัดหรือ ใน เว็บออนไลน์ขายสินค้าต่างๆได้นะถือว่าโอเคใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะ ส่วนต่อไป แก้ปัญหาด้วย เจ้าตัวนี้นะครับ พัดลม เป่าเป่าเข้านะ เป่าเข้าไปในเครื่องนะ แต่ประสิทธิภาพที่เป่าเข้าไปในเครื่องก็ถือว่ายังน้อยนะยังน้อยนะครับ เพราะว่า ดูลักษณะ ทางกายภาพนะครับ ของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะที่อากาศ ข้างนอกเป่าเข้าไป คือเป่าเข้าไปแค่ในช่องนี้นะ ความร้อน ก็ยังสะสมอยู่ข้างในนะครับ ก็เรื่องของการระบายอากาศก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะ อันนี้เป่าเข้าความร้อนก็กระจายอยู่ข้างในนะ แล้วทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาได้ นะครับ ผมก็ได้ทำการ ตัด หรือเจาะนะครับ เจาะไอ้ตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยใช้ของมีคมนะครับ ซึ่งก่อนที่จะเจาะเนี่ย ต้องแกะออกมาก่อนนะครับ ต้องแกะ แกะออกมาก่อน เพราะว่า ถ้าเราเอาของมีคมไปกรีด หรือว่าเอาอะไรแหลมๆไปทิ่ม มันจะทำให้ พวกบอร์ดหรือว่าอุปกรณ์ภายในเสียหาย เดี๋ยวเรามาดูว่าการที่จะแกะคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊กแล็ปท็อปฝาหลังนี่ควร จะเริ่มยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ สำหรับ การที่จะแกะฝาหลังนี่คือ เราก็ ใช้ อุปกรณ์ Technician Set Tool เนี่ย นะครับ ก็ขันสกรู นะขัน สกรูเกลียวที่ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวนะครับสำหรับ แล็ปท็อปรุ่นนี้นะเราก็ เริ่มจากแกะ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 ออกมาแล้วก็ การงัดนะ อาจจะใช้พลาสติกนะ พลาสติกในการที่จะ งัดนะครับ พลาสติกงัดหรือ เครื่องมือพิเศษนะเครื่องมือพิเศษ เครื่องมือพิเศษแบบนี้นะครับ งัดได้อย่างนี้ ก็อันนี้ก็ถือว่าสะดวกนะครับ หาไว้ ติดตัวเป็นอุปกรณ์ช่างนะครับ หรือ จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับแต่อันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำนะครับนอกจากจำเป็นนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เป็นโลหะนะครับ กลัวว่าจะไปทิ่มบอร์ดทิ่มบอร์ดหรือว่า เกิด การชำรุดของอุปกรณ์ภายในนะ ส่วน ขั้นตอนการแกะก็คือ ให้ระวังทางด้านนี้นะครับ เพราะว่าทางด้านนี้เซนซิทีฟมากนะเพราะว่ามันมี ความเปราะบางนะครับ ทางทางด้านนี้ค่อยๆงัดออกนะครับ งัดส่วนที่หนาก่อนนะครับ งัดส่วนที่หนาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆ ใช้อุปกรณ์นะครับ ในการ งัดแงะออกนะครับอย่างนี้นะครับ นะ ก็ระวังนะครับ ระวัง ส่วนอันนี้คือในส่วนตัวผมผมได้แกะไว้แล้วนะครับ แกะมันไว้แล้วนะ เนี่ยครับก็จะออกง่ายๆแบบนี้นะ อันนี้คือ ลักษณะทางกายภาพของฝาหลังครับ วิศวกรก็ได้ออกแบบนะ การระบายความร้อน heat transfer นะครับ แล้วก็การกระจายความร้อนออกทางด้านนี้นะครับ ส่วนที่เป็น โลหะนะครับ ส่วนที่เป็นตัวนำความร้อนแล้วก็ ให้พัดลมตรงนี้นะครับ เป่าออกไปนะ ซึ่งอันนี้เสียไปแล้วนะครับ แล้วก็มีปัญหาอยู่นานนะครับ แล้วก็หาซื้ออะไรไม่ได้นะ แต่ตอนนี้ผมได้อะไรมาแล้วครับ ส่วนเรื่องของการเจาะนะครับ ใครจะทำหรือไม่ทำ ก็ก็ไม่ไม่ว่ากันนะครับ ผมแต่ผมได้ ทำการเจาะให้ทะลุไปแล้ว โดยอุปกรณ์ที่นำมาเจาะก็คือ มีไม้บรรทัดเหล็กนะครับ แล้วก็ มีดคัตเตอร์นะ เอาอันใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้อันนี้มันมันเล็กเกินไป ต้องระวังนะครับ เวลา กรีดลงไปนะ เพราะว่ามันเป็นวัสดุ อันนี้คือเป็นคล้ายๆว่าโพลิเมอร์ผสม พวก โลหะนะครับ เป็นเป็น พวกประเภทแมกนีเซียมนะครับสำหรับเทคนิคในการตัดเนี่ยครับ อย่าลืมนะครับ ที่ผมตัดเนี่ย ผมมีระยะของมันนะครับ ที่ที่วัดเอาก็คือ โดยการอย่าให้ ตัดไป ไปโดนตรงที่ ครอบ เขาเรียกว่า ตัว detect ในการ ปิด cover ฝาครับ มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ เพื่อเพื่อที่จะเวลาปิดลงไปนะครับ มันจะตรวจสอบว่า ฝาถูกปิดไปแล้วนะครับ เพราะว่า ไอ้ที่เป็น พลาสติกนะครับ พลาสติกที่เคลือบโลหะตรงนี้นะครับ เป็นเป็นสารประกอบโลหะเนี่ย มันจะไป เหมือนเป็นเป็นตัวกดแล้วเป็นสื่อนำไฟฟ้านะครับ ว่าถูกกดลงไปแล้วนะครับ ว่า ฝาได้ถูกปิดไปแล้วนะครับ ก็ ของผมก็คือ ครอบลงไปแบบนี้นะครับ แล้วมันก็สามารถปิดได้เลย หรือถ้าอยากจะกลับมาใช้ ก็สามารถ หา เทปกาวหรือว่า อะซิเตรตอะไรที่มา ปิดแบบนี้ได้เลย ก็ไม่ซีเรียส หรือจะ อ่าเปิดออกมาแล้วใช้อะคริลิกใส แต่งเป็น ตัว คอมพิวเตอร์ที่สามารถมองเห็น วงจรอิเล็กทรอนิกส์ได้ ก็ก็ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับ สิ่งนี้ก็ลองนำไปปรับใช้ดูครับ แต่อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ กับตรงนี้อย่าให้เลยตัดเลยตรงนี้นะครับ อย่าให้ตัดเลยตรงนี้นะครับ อย่าให้ตัดเลยเจ้าเจ้าตัวที่ไป detect ว่าปิด cover แล้วนะครับ มันมีคุณสมบัติในการมัน ทนความร้อนแล้วก็คงทนนะครับ ต่อการขีดข่วนนะ หรือคุณจะใช้ ที่ตัด สังกะสีนะก็ได้นะครับ แต่ผมใช้คือ ไม้บรรทัดเหล็กแล้วก็คัตเตอร์ในการกรีดนะ กรีดยังไง กรีด โดยโดยผมเริ่มกรีดจากด้านนี้นะครับ ใช้ไม้บรรทัดทาบแล้วก็ ใช้ไม้บรรทัดทาบแล้วก็กรีด กรีดกรีดค่อยๆกรีดนะครับ กรีดแล้วก็ ต้องระวังนะครับ ระวังบาดมือนะ อาจจะมีเงี้ยงเล็กๆเงี้ยงน้อยนะครับ นะครับที่ที่มันมันคมมันมีความคมของมันนะครับ แล้วก็อาจจะลบเหลี่ยมลบมุมด้วยตะไบนะ ลบเหลี่ยมลบมุมด้วยตะไบ นะ ก็จะได้แบบนี้นะ แต่ถามว่าถูกต้องไหมครับ มันก็ไม่ควรนะ แต่ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้นะครับสำหรับคนที่ที่อยากจะทำนะเพื่อให้การระบายความร้อนได้ดีนะ อันนี้ จบไปแล้ว ต่อไปเรามาดู ว่าขั้นตอนในการ แกะ ของพัดลม บริเวณนี้นะครับ เราจะจะถอดออกยังไงนะครับ เพื่อที่จะ เปลี่ยน พัดลมตัวใหม่เข้าไปนะครับ เพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะ แล้วก็เราจะมาทำความสะอาดบริเวณนี้นะครับ ถอดออกมาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ จะใส่กลับเข้าไปนะครับ มาดูกันเลยขั้นตอน ครับสำหรับการถอดก็ควรจะระวังนะครับ ควรจะระวังเรื่องของ อ่า ตัวที่เป็น ช่องเสียบสายพัดลม กับ ช่องเสียบของ ลำโพงนะครับ จะมีอยู่ สองช่องนะครับ อันนี้ ก็คือสำหรับเอาไว้เสียบ ตัว ลำโพงนะครับ ส่วนพัดลมเราจะเสียบช่องนี้นะครับจะมี จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ล้าง เจ้าสิ่งนี้นะครับที่เป็น มีร่องรอยของฝุ่น ของคราบสิ่งสกปรกนะครับเราควรจะ ขัดล้างออกนะครับเนี่ยส่วนส่วนส่วนนี้นะครับทำให้การระบายความร้อน ได้ดีขึ้นนะโดย อุปกรณ์ที่เรานำมาก็จะมีแปรงสีฟันนะ แปรงสีฟัน ก็ แปรงที่มีความแข็งนะที่จะสามารถปัดพวก ฝุ่นหรือว่าคราบนี้ออกได้แล้วก็ น้ำมันน้ำมันนี่อาจจะเป็น อันนี้ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ หรือว่า Sonex ใช้ได้หมดครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ผมใช้ตัวนี้นะครับ ครับขั้นตอนนี้เราก็จะนำตัวนี้ไป เทียบนะครับใส่ ใส่ตรงซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลองวัดดูนะครับ ตรงไหน ได้ไม่ได้ก็ค่อยค่อยแก้กัน นี้ น่าจะ เหลืออีกนิดนึง ติดแล้วครับ นี่ไงครับ พัดลมสามารถกลับมาใช้ได้ครับ กลับมาใช้ได้แล้ว นะครับหมุนครับ สบายเลย เยี่ยม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการแก้ปัญหา อาจจะต้องได้ตัดสายอาจจะต้องได้ดัด ได้ หลายๆวิธีครับนั่นมันคือความท้าทาย นะครับความท้าทายจะทำให้เรา มีทักษะในการแก้ปัญหานะครับ แล้วเราจะผ่านมันไปได้ เห็นไหมครับสามารถกลับมาใช้ได้อันนี้รุ่นนี้ เจ็ด เจ็ดปีเป็นอย่างต่ำนะครับ สามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม การระบบระบายความร้อนสามารถใช้งานได้ อาจจะมีตัวเสริมอาจจะมี ตัวที่ ตรงรุ่นหรืออาจจะ ซื้อตัวที่ตรงรุ่นมาแล้วสามารถใส่ได้เลยก็ได้ แต่ของผมที่ซื้อมามันไม่สามารถใส่ได้แล้วมันรุ่นนี้มันก็เริ่มหายากแล้ว ก็หลังจากจบคลิปนี้นะครับอย่าลืม กด Subscribe ให้กำลังใจนะครับหรือ สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือใครมี ปัญหาสอบถามก็เม้น ด้านล่างนะครับหรืออยากจะแนะนำอะไรทักทายกันเข้ามาได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ